โอ้น้องงัวงัวน้อยออกใหม่ครับ
บัวมือมันออก
หากะออกออกสดๆเลยครับ
ลูกลูกมันก็ตายเลย
นั่นเด้ งัวน้อยเพิ่นกำลังออก
เราไม่ได้บอกหมอมาก
หากะออกมื้อนี้บ่ครับแม่
จ้าออกมาเวนอันมื้อประมาณสิบเอ็ดโมงนี่แหละมันจะเพิ่นออกแล้วกับที่อัน
อ๋อ
ที่เที่ยงแล้วเราเที่ยงมันออกอันนี้ฮะ
อ๋อครับครับ
ลงมาแต่สวนโค
ลักออกบ่ฮู้เมื่อเลยเนาะ แม่บ่ซนบ่นี่
บ่บ่บ่เป็นหยัง
จับได้บ่นี่ จับแน่เด้ออีหล่ะ จับแน่จับแน่ โอ้จับได้ฮู้ขนาดเลย
อันบักตังกับขนาดตังคดี
เอาอันนี้ก็เป็นหยังอันนี้ โอ้ หยังนี่ซูสองตัวนี้ฮะ
ปีห้าเดือนครับ
ปีห้าเดือนจังปล่อยได้ ถ้าคาดการณ์นี่เขาปล่อยตัวนี้นี่ปีอีกปีห้าเดือนนี่ราคางัวจะประมาณตัวนี้เท่าใด
เดี๋ยวนี้ตีไส้กับไผ่มาเบิ่งกับตีไส้อยู่ประมาณเจ็ดร้อยโลกับประมาณแสนสองนะครับตัวนี้
เจ็ดร้อยโลเนาะประมาณแสนสองโอ้งัวตัวละแสนสอง
โอน
เพิ่นซื้อมาแบบนี้เลยบ่เพิ่นเริ่มต้นจากงัวจากโตนี่
ซื้อยกคอกเดือนเดียวครับ
เดือนเดียวโอ้
เดือนเดียวยกคอกเลยไอ้คอกแล้วเอางัวเขาคอกเลย
กลับจากญี่ปุ่นยกข้อเลยครับ
ป้า สุดยอดขนาดเลย
มันบอกอะไรมันตั้งใจเสียวแล้ว
ตั้งใจสิเอาคือเฮา
โดด โดดใส่เลย
โดดซะเลยหา ฮุบซะเลยเนาะครับเนาะทั้ง โรงเรือนนะครับโรงเรือนก็
โรงเรือนนี่หมดเท่าไรนี่
แสนเจ็ดอันเนี้ยเอ็ดคนเดียวได้
โรงเรือนแสนเจ็ดเฮ็ดเองบ่ครับ
เอ็ดเองเลย
โหอีหลีนี่
เอ้า
มื้อนี้ก็พามาเบิ่งนะครับฟาร์มงัวขุนนะครับบ้านศรีทนนะครับตำบลปาปากอำเภอปาปากจังหวัดนครพนมนะครับ อ่าเดี๋ยวผมไปสอบถามพี่ล้นเพิ่นจะให้ข้อมูลผม
โอ้ยเขาเดือนแล้วนี่
อ๋อเห็นหยังครับนะ
อันนี้มันมักยีดนะครับเนี่ย
โอ้มันหมักยีส
อาหารอาหาร
อาหาร
อันนี้อาหารสำหรับวัวบ่ครับ
ครับ
อันนี้คือหมักเรียบร้อยมันบ่ครับ
มักเรียบร้อยแล้วเดือนกว่าแล้ว
ก็กิน
โอ้
อืม
เขาให้กิน ทุกมื้อเลยบ่ครับ
กินเซากับแรงครับอันเนี้ย
เช้ากับแลง
ผสมกับลำกับไอหัวหารแล้วก็กากน้ำตาล
อ๋อมันซอยให้งัวเฮ็ดหยังครับ
อันนี้มันคล้ายก็เป็นอาหารเสริมนะครับเนี่ย
เป็นอาหารเสริมให้งัว
แทนแทนหัวอาหารได้บ่
ครับเพิ่มบ่ได้เลยเนาะ
เสริมหัวอาหาร
อันนี้มันมันเป็นคล้ายกับว่าเพิ่มเพิ่มกับลำให้มันปริมาณมันเพิ่มขึ้นให้มันกินได้หลายขึ้น
ลดต้นทุน
อ๋อ
แต่ว่ามันก็มีโปรตีนของมันอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นกากมันมันก็เพิ่มโปรตีนให้มันนะ
อ๋อ
มันมีสองอย่างอันนี้คือว่าเป็นแป้งอีกแบบหนึ่งจะเป็นเปลือกเปลือกล้างนะครับ
อ๋อครับครับเห็นอยู่เห็นอีกแบบหนึ่งจะเป็น
อ่า
อันนี้มันดีระหว่างเปลือกล่างกับวันนี้
อ่า
เปลือกล้างหนานี่มันสุก
อ๋อ
มันหอน
บ่ไอแสดงว่าอันนี้ดีกว่า
อันนี้เป็นแบบละเอียดเนาะ
อันนี้แบบละเอียดแต่ว่าการพูดถึงโปรตีนกับแบบไอ้เปลือกล้างกับโปรตีนมันสิสูงกว่าครับ
เบิ่งไกลๆโอ้
แต่ว่าถ้าว่าตัวใดกินง่ายกว่าตัวนี้กินง่ายกว่า
อืมครับครับครับ
เพราะว่าตัวนั้นนะบางทีมันเป็นเหงามันขึ้นมามันกระบอกเดียวนะ
อืม
คือขนมปัง
แบบนี้มันสิ
โอ้มาเบิ่งงัวเพิ่นนะครับ
มันสิเป็นคือลำเลยนะ
อืม
อันนี้บ่ครับที่เห็นกองอยู่บ่ครับ
ครับอันนี้มาส่งวันนี้ครับ
อัน อันนี้คือยังบ่มักแม่นบ่ครับ
ยังบ่มักไม่ไหม้เลยอันนี้นะ
โอ้มือหลังสิมาขอสูตรมักเพิ่นแล้วบัดนี้มักแนวใดยากอยู่บ่ครับ
บ่ยากแล้วครับใส่ใส่ยีกับกากน้ำตาล
บ่ยากเนาะ อ๋อเฮามียีสต์แล้วก็กากน้ำตาลแล้วก็หมักไว้ใส่ถังแบบนี้
ครับ ครับ
อาทิตย์หนึ่งใส่ได้บ่หรือว่าจังใด
ของผมมักให้กินเลยได้
มักแล้วให้กินได้เลยโอ
ครับ
มันจะเป็น้เร็วเด็ด
บ่เป็นหยัง
โอ
สำหรับความรู้สึกผมบ่เป็นหยังเด้ให้
้
เฮาใช้หลายบ่ครับไอเดือนหนึ่งนี่มันมันเบิดอยู่บ่กองนี่เนี่ย
กิน เดือนหนึ่งครับงัวยี่สิบตัวในเดือนหนึ่ง
งัวยี่สิบโตกองหนึ่งจักตันครับนี่สร้างมาจาก
อันนี้อันนี้อันนี้สามตันห้า
สองตันกว่าเกือบ เกือบสามสามตันกว่า
อ๋อสร้างมาสามตันห้า
ครับประมาณเดือนครึ่งอันนี้ฮะ
เฮาสร้างมาตันจักบาทครับนี่
อันนี้ตันไปเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยเขามาส่งถึงที่บ่
ครับส่งเที่ยวลงให้พร้อม
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดก็ประมาณสองสอง
ค่าค่ารถเขาค่ายังเขา
เกือบสามพันสามพันแม่นบ่ครับ
สองพันสองพันห้า
เมื่อนี้จ่ายไปสองพันเจ็ดตัวนี้ฮะ
โอ้สองพันเจ็ด
สองพันเจ็ดของนี่ฮะ
สองพันเจ็ดกินได้เดือนหนึ่งเนาะครับ
เดือนเดือนกว่า
โอ้ เลี้ยงงัวอันนี้ต้องมีเงินหมื่นนะครับ อ่าเดือนละหมื่นนี่บ่
เดี๋ยวเอาถ่าย
เกินบ่ครับ
เอาห้ามห้ามตีใส่มือละสองร้อยเอา
งัวสิบ
ล่ำนะ
สิบเจ็ดโตนะครับเดือนหนึ่ง
โดยเฉพาะลำหัวหานี่เด้เดือนหนึ่งจากสอบ
หัวห่างก็เฉลี่ยเดือนหนึ่งกับหกเจ็ดกระสอบพอแล้วครับบ่ได้ให้กินหลายให้กินแต่งัวคุณ
หกเจ็ดกระสอบ
หกเจ็ดสอบสอบละตัวนี้ก็สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยถั่วสามร้อยเจ็ดบาท
สามร้อยเจ็ด
เพราะว่าเขาให้กินแต่งัวขุนถือว่าถือว่าขุนแล้วถือว่ากินหลายครับ
สาม หกห้าสามสิบสามพัน
อืมสามพัน
โหเป็นหมื่น
เดือนหนึ่งต้องจ่ายค่าอาหารให้งัวหมื่นหนึ่งนะครับ
ให้กินข้าวปลายมันจะอ้วนเดี๋ยวนี้ข้าวปลายห้ลาย
โอ เฮาเลี้ยงเฮาเลี้ยงเฮาไอ้หญ้าได้ซะเฮาได้ให้
หญ้าบ่ได้กินครับงัวขุนเขาบ่ได้หญ้า
อ๋องัวขุนเขาบ่ได้ให้
เขาจะ
เพราะว่าเขาให้กินแต่หัวอาหาร
กินหญ้าเนาะ
อาหารกับเพื่อง
เน้นหัวอาหารและ
เพื่อให้กินแบบนึง
แล้วก็ลำแล้วก็เฟืองนะครับ
อืม
ครับ
แต่หญ้าก็ให้กินอยู่แต่บ่หลายบ่ครับ
บ่บ่หลายปานใดเพราะว่าถ้ากินพวกนั้น
อืมอืม
โอ
แล้วมันสิบ่กินหัวอาหาร
้ครับครับครับ งัวนี่เฮาซื้อมาตามท้องตลาดบ่ครับหรือจังใด
งวดตลาดครับเพราะว่ามันตัวเลือกตัวเลือกมันหลาย
งัวตลาด ตัวเลือกมันหลายเนาะครับเนาะ ราคากัดเอา
ราคาก็
เอายกตัวอย่างตัวนี้น้อยนี่จักบาทซื้อมา
ตัวน้อยๆตัวนี้ก็สิว่างสองหมื่นสอง สองหมื่นสามนี่แล้วนี่
โอ้สองหมื่นสองสองหมื่นสาม
ครับถ้างัวมันแพงก็สามหมื่นเลยพอแล้วตัวนี้นะ
อ๋อครับครับ
ถ้าไปซื้อสองงัวมันร้อย
ช่วงนี้มันยังราคายังอันนั้นอยู่เนาะครับ โอ้มีแต่เล่มีแต่คอเลยเนาะครับเนาะส่วนมากเนาะ
งบคุณเขานิยมแต่นี้เนาะ
นี่มิ มินตัวนี้อยู่ในหน้าเกมมานะนะเกมอย่างของไอ้
อืม
สล็อตนะ
โอ้มีแต่โต
งัวบ่มีเข่านี่
ได้บุมีเขา
นี่
ตัวนี้ตัวนี้
อ๋อ
ตัวตัวที่ว่ามันอยู่ในสล็อตมันจะมีเกมมันหนึ่งที่ว่าเป็นรูปงัวบ่มีเข่านะ
ตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับนี่
ตัวใหญ่ครับเนี่ย
โอ้ถ้าปล่อยนี่เฮาเฮาเลี้ยงจักเดือนถ้าโตซำนี้
โอ้
เฮาเลี้ยงจักปี
ตัวนี้เพิ่งแจ้งคุณครับอีกประมาณ
แจ้งขุน
ปีปีหน้าครับประมาณปีหน้า
ปีหน้า หนึ่งปี
ปี
ปีเต็มได้บ่หรือว่าปี
ปีปีห้าเดือนครับ
ปีห้าเดือนจังปล่อยได้ ถ้าคาดการณ์นี่เขาปล่อยตัวนี้นี่ปีอีกปีห้าเดือนนี่ราคางัวจะประมาณตัวนี้เท่าใด
เดี๋ยวนี้ตีไส้กับไผมาเบิ่งกับตีไส้อยู่ประมาณเจ็ดร้อยโลกับประมาณแสนสองนะครับตัวนี้
เจ็ดร้อยโลเนาะประมาณแสนสองโอ้งัวตัวละแสนสอง
เพราะว่า งัวมันใหญ่ตัวนี้
งัวเนื้องัวขุนนะครับเป็นอาชีพเลี้ยงที่น่าสนใจมากนะครับ
อืม
กับ
คือบอก
อ่ะที่แรกเพิ่น
คือคือคือ
เพิ่นซื้อมาแบบนี้เลยบอกเพิ่นเริ่มต้นจากงัวจากโตนี่
ซื้อยกคอกเดือนเดียวครับ
เดือนเดียวโอ้
เดือนเดียวยกคอกเลยเอ็ดคอกแล้วเอางัวเขาคอกเลย
ครับจากญี่ปุ่นยกข้อเลยครับ
ป้า สุดยอดขนาดเลยแสดงว่า ต้องมีทุนเยอะนะครับถ้าถ้าเลี้ยงแบบนี้นะ
มันบอกอะไรมันตั้งใจเสียวแล้ว
ตั้งใจสิเอาคือเฮา
โดด โดดใส่เลย
โดดซะเลยหา ฮุบซะเลยเนาะครับเนาะทั้ง โรงเรือนนะครับโรงเรือนก็
โรงเรือนนี่หมดเท่าไรนี่
แสนเจ็ดอันเนี้ยเอ็ดคนเดียวได้
โรงเรือนแสนเจ็ดเฮ็ดเองบ่ครับ
เอ็ดเองเลย
โหอีหลีนี่
เอ้า
กว้างยาว
มีแค่คนมามุงหลังคาซอยแค่นั้นนะน้องอึ้งเอ็ดเองเบิดนี่
โรงเรือนก็เพิ่นเฮ็ดโรงเรือนแสนเจ็ดนะครับ ก็
เทพื้นยังเทเอาคนเดียว
เลี้ยงวัวได้ อันนี้บรรจุงัวได้ประมาณจักโตครับโรงเรือนนี้แสนเจ็ดนี่
ยี่สิบครับ
ฮะยี่สิบตัวพอประมาณเนาะ
ยี่สิบตัว แบบเต็มเต็มที่ได้ยี่สิบนี่แค่
พอมีพื้นที่ให้งัวย่างเนาะครับเนาะ
แต่ว่าดูเฉลี่ยกับประมาณสิบสิบหกตัวแบบพอดีคอกตะกี้มันใส่คอกกับสามตัวได้ฟัง
สิบหกตัว โอ้ครับครับ
ลงทุนลงเรือนกระแสนเจ็ด
พอคอกละสามตัวปุ๊บทีนี้งัวมันใหญ่มันหยอกกันมันเลี้ยงบ่ได้เขาต้องขายออก
อืม
ให้มันเหลือสิบหกตัว
อันนี้ไผซื้อกับขายแม่นบ่ครับเฮายังบ่ได้แจ้งคุณเฮาถ้ามีคนมาถามซื้อกับขายแม่นบ่ครับ
ขายครับขาย
ถ้าพอมีกำไรเฮาก็ได้ราคาเฮาก็
ได้ราคาขายครับ ราคาที่ใจ
ขายได้เลยเนาะครับเนาะ
เพราะคันยังบ่แจ้งคุณก็คือว่างัวพร้อมขาย
อ๋อได้การ
ถ้าแจ้งคุณไปแล้วก็บ่ได้ขาย
อันนี้ อันนี้เฮาก็เป็นอีกรายได้หนึ่งเนาะครับ
มันก็รายได้มันก็มาจากขี่มันแน่เขาขายขี่มันแน่
อ๋อครับครับขี้มันเฮาขายสอบจักบาทครับ
รวมกระสอบกับสี่สิบครับคันเอากระสอบ
สี่สิบ
กระสอบไม่ให้ให้กับสามห้า
ตักให้บอกสี่สิบนี่ตัก
อ๋อ
สี่สิบไปส่งเฮือนไปแล้ว
เพื่อน
ส่งฮอนเฮือนสี่สิบบาทเนาะครับ
ขายเมื่อกี้นี่ห้าร้อยกระสอบเมื่อกี้นี่ฮะ
พอกันอยู่บ่ครับ
ขายอาจารย์พลัดผู้เดียวก็สี่ร้อยเนาะ
โอ้
อ๋อการไฟรัฐได้หนึ่ง
ให้ให้ให้พ่อบ่โอ๊ตได้ซะ
รายได้อีกอย่างหนึ่งก็
อ๋อจากไฟรัฐไอ้นี่
ขายขี้วัวขุนนะครับขี้วัวขุนนี่มันน่าจะสารอาหารหลายกว่าขี้งัวละธรรมดาได้เนาะ
มันมันมีกากน้ำอ้อยไงมันมีมันมีอย่าง
ครับครับ เออมันน่าจะสารอาหารเพราะมันมันกินหัวอาหารเนาะ
อีกอย่างมันก็ มันบ่มีเม็ดหญ้านำ
ครับครับเม็ดหญ้ากับบ่มีเนาะ
ห้าร้อยโซกว่าสี่สองหมื่นเลย
วาย
เวลาเราไปใส่ต้นไม้อ่าพวก
ขายขายอยู่เดือนกว่าเนาะเดือนห้าขายกว่านึง
ผักสวนครัวนะครับขี้วัวขุนมันจะบ่มีเม็ดหญ้านะครับเวลาเอาไปใส่ต้นไม้ก็จะงาม
แต่ตัวนี้
สารอาหารมันก็หลายเนาะครับเนาะ
แม่ขายถูกๆแล้ว
โอ้สิบเจ็ดตัว
ตัวผู้ น่าเป็นตัวแม่
ตัวนี้บ่ไว้มาพ่อพันธุ์บ่ครับนี่คืองามอยู่
จากขับเบิ่ง
มันหู้
ครับหู
<laughs> มันโหมันจับได้นี่ตัวนี้
อืมอืม
ตัวอื่นจับบ่ได้นะ
ผิวงามเนาะ
หู้ครับ หู้ครับ ขายครับขาย
โอ้
ขายเลยสี่หมื่น
สิบเจ็ดตัวเนาะสิบเจ็ดตัว ลงทุนไปอย่างต่ำกันตัวละสามหมื่นเนาะเฉลี่ยเฉลี่ย
จะเรียก
เฉลี่ยซื้อซื้อที่แรก
สามหมื่น
ซื้อซื้อทีแรกมัน
ฮะ ซื้อที่แรกครับบทหกแสนนะบทคอ
หกแสน
คอกงัว
เออ
งัวหมดคอกหกแสน
แต่บรวมสองตัวนะได้
อา
สองตัวนี่ซื้อ่มาที่หลังนะขายงัวแม่ออก
อืมอืม
สองสองตัวนี่เก้าหมื่นเหรอ สองตัวใหญ่นะ
งัวขุนหลักล้านนะครับ ซื้อมาทีแรกตัวยังบ่บ่ใหญ่เต็มที่นะครับ
ใจใจบ่ใหญ่สมัยสลีไอสลีซื้อตัวละห้าหมื่นตลอด
อืมมาขุน
ห้าหมื่นนะนักใหญ่
เอามาขุนเนี่ย
คือสางนี่
โมเมนต์ใหญ่กว่าตัวนี้หรอบ่
อืม
อุ้ยใหญ่กว่า
อืม
รถจนเอียงเพื่อเอามาส่งฮะ
อ๋อห้าหมื่นนะ
ก็
อืม
ใครสนใจขี้งัวก็ติดต่อไอ้เพิ่นได้นะครับ ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับพื้นที่บ้านเฮาเนาะเขต
ไปส่งครับ แถวอำเภอปะปากคุยได้พร้อมพร้อมไปส่ง
เขตอำเภอปะปาก คุยกันได้นะครับ
พร้อมส่งสี่สิบบาทถึงที่
อ่าพร้อมส่งกระสอบละสี่สิบบาทถึงที่นะครับ
หาซื้อหลายได้
แต่ต้องหลายนะครับ <laughs>
โอ้จักสอบขึ้นเราไปส่งห้าสิบสอบ
โอ้พอซื้อครับ
ร้อยสอง
พอซื้อเพราะว่า
ร้อยสอบขึ้น อืม
กันตีแพงกะ มาให้เอาก็ได้ให้เอาสามสอบร้อยให้เอารถ
อ๋อถ้าให้เอาเองในสามสอบร้อยเนาะครับเนาะ
โอ้ก็เอาสอบการเอาสอบน้ำตาลยูเรียหรือมาหา
โอ้ครับ
ขี้งัวขุนอย่างดี
พอดีพองามมาเลยเนาะ <laughs> เฮา
โอ้
บ่แม่นคนอันนั้นได้ไผตีว่าแพงบ่มีทุนก็มาให้เอา
อัน
เฮาอันสนับสนุนเกษตร
อันนี้เลี้ยงเลี้ยงจากปีแล้วครับ เลี้ยงงัวมาจากปีแล้ว
อืมยังทันพอปี
เฮ้ยสว่าพอปีเท่า
ยังบ่พอปี
เลี้ยงเลี้ยงพฤษภานี่
เออ
โอ้ แต่ก็แสดงว่ามีรายได้จากการขายออกไปแน่แล้ว
ขายตะกี้งัวยี่สิบโตเห็นงัวงัวแม่เก้างัวแม่ แปดโตเหลืองัวแม่อยู่สองโตขายแต่งัวแม่
อืม ครับครับ
อืม
ขายแตงโง่แม่
ตะกี้ก็ พ่อแม่เลี้ยงเลยสะ
อ๋อคุณพ่อ
เจ้าหายายนี่เลี้ยงงัวขุนนะสิบห้าปี
อ๋อ คุณแม่เลี้ยงมาสิบห้าปีแล้ว
แล้วบัดนี้พ่อเฒ่าแล้วก็
เห็นแล้วบอกบอก
พ่อเฒ่าเลยลูกชายกันนี่นี่แล้วหลดแล้วย่าเลี้ยงหาก็มาเลี้ยงอีกนี่
ขุดดินแล้วเหรอได้ บอกเขา ข้างเฮือนนะขุดแล้วได้บอก
โอ้
แหละนี่
คุณแม่เพิ่นเลี้ยงมางัวขุนสิบห้าปีนะครับประสบการณ์สิบห้าปี
ย่า ย่ามาหาปีแล้วก็มาเลี้ยงต่อปีนี้ละย่ามาหา
หาซื้อ
อ๋อ ครับครับ
เพราะว่าลูกชายมาอยู่เฮือนแล้วหนนะ
อ๋อเห็นเห็นกลุ่มเลี้ยงงัวขุนแถวบ้านสีทนก็หลายเนาะ
จ้าแต่
โอ้เพิ่นเพิ่นได้เพิ่นต่อยอดธุรกิจของคุณแม่นะครับ โดยพี่โล้นนะครับ พี่โล้นบ้านสีทนนะครับ
บอกกบเอ็ดละปุ่นยังไปซักเบิ้ง
บ่อกบ โอ้จะไปเบิ่งคอกหมูกันแล้วนี่
อืม
นอกจากมีงัวแล้วเพิ่นยังมีหมูนะครับ
ผสมผสานนะครับนี่
สิพาไปเบิ่ง หมู อันนั้นงัวน้อยออกใหม่
คัดไปสวนมันแห้งหลายกว่านี้ให้สวนมันเพชรสดหวาน
คอกหมูเพิ่นกะ
นี่นะหากระเบื้องเก่า
เขามีอยู่มีเลยกูทั้งเกือบสองร้อยแผ่นกู
ใครอยู่มีแต่ผมมาซื้อ
มามามาซักใส่เลย
ผมหาซื้ออยู่มันหาบ่ได้
มาซักใส่แล้ว
บ่ได้ปล่อยน้ำ
ปล่อยน้ำเป็นเองแล้วมาซักปล่อยเด้อ ซักลงเลย เอาซักลงอ่ะ
เบิ่งคอกหมูเพิ่นงามครับคอกหมูเพิ่น
ก่อน เอาไม้ตีตี ลงเลย
โอ้
บ่บ่บ่เอาไม้ห้องคนมัน
คอกหมูก็เฮ็ดเองบ่ครับนี่
เย็ดเองครับ
โอ้นายช่างเด้นี่เนาะ
ก็สั่ง ในสั่งจากญี่ปุ่นหนูได้เนี่ย
โอ้
เพิ่นเฮ็ดคอกหมูแบบงามเลยนะครับก็ทรงทรงนี้เขาเอิ้นว่าทรงอย่างเหรอ
มังแยนลงมังแยน
ทรงทรงหมาแงนธรรมดาแต่
เอ็ด
เฮ็ดให้มันงามนะเออมันมีคอกมีประตูมี ช่องลมอย่างดีเนาะครับเนาะ สวยงาม
ก็สิทำเลย
หมูก็เป็นหมูป่า
ว่าโตนี่ไม่ดี
นี่หมูป่านะครับขนตั้งๆแบบนี้หมูป่า
ว่า ด้านในมันแตกอะไรมันยุบ
อันนี้มันคือจ้อยแท้ตัวนี้
ตัวนี้มันได้ลูกเด้
อ๋อมันหากันได้ลูก
ลูกมันขายไปแล้ว
อ๋อ บ่เห็นลูกตัวนี้คือ
ซีดยาสามรอบนะฮะ
ตัวนี้อ้วนนั่นน่ะ
ลูกกินนมหลายจนจ้อยเลยขายลูกมันพอขายขายลูกมันออกเบิด
โอ้ กินห้ามอย่างเดียวบอกคำนี้กิน
น้ำกากมันครับบ่ได้
โอ้มันหมักยีสต์คือกัน
คือการกินกินคืองัวนี่แหละงัวกินอะไรนั้นมันเขาลดต้นทุนมัน
อ๋อ
เพราะว่าหมูกี้
มันถือมันถือกว่าห้ามบ่ มันหมักยีสต์เท่านี้หรือว่า
มันกับ มันก็ถูกกว่าเลยเนาะ
ถูกกว่าเนาะ
บ้านนี้มันขายฮัมเฮามาผสมฮัมมันก็เป็นผู้ฮัม
โอ้
มันก็กินดีได้ละหมู
คักคักบ่เห็นลูกมันซ้ำเพิ่นขายปะก่อนนะครับเนาะ
ลูกมันสามสี่สี่สี่
ลูกมันละเป็นตะแพงผมเห็นแวบๆอยู่ใน Facebook เพิ่น <laughs> โอ
มีเฟือง้เป็น
อันนี้ถังมักยีสต์มันเมด
ทางเมื่อกี้อันนี้ฮะ
มันเมดบ่ครับโอ้เฮามักหลายถังขนาดนี้เลยบ่
บ่พอได้นี่ต้องไปเอามาเพิ่มอีก
โอ้ งัวสิบ เจ็ดโตนี่บ่กิน
ทางทางนึงได้สองมือสองมือสามมือ
สองมื้อ
ยังส่งปุ่มหนึ่งไป
อันนี้ก็คอกเฟืองเพิ่นนะครับ
ไอ้ขี้งัวนี่ สร้างคนยังไง
เฟืองนี่เฮาใช้ งัวซาโตนี่เฮาใช้ จักก้อนต่อปี
ตีใส่มือตีใส่มือละสามก้อนนั่นแหละ
กินประมาณ มื้อละสามก้อนก็บ่หลายนะ
บ้าเดือนละสาม
แม่นบ่
สามสิบมื้อกับเดือนละร้อยก้อนไป
น้อยร้อยก้อนพอเลยเนาะ
เดือนละร้อยก้อน
เออ
ปีหนึ่งเด้ซะ
พันสองเลย
ปีหนึ่งพันสอง
มันบอกว่านั้นเฮาฮอตอันวิท วิทหน้าหน้านี่เขาก็สร้างใหม่ว่าฮอตปีปานนั้นเนาะ
เออ
มันก็จักเดือนจักเดือนเขาก็ไล่เอา
สิบเดือนไปพันหนึ่งตีวะ
อันนี้ก็บอกกบเพิ่นกำลังดันพื้นที่นะครับ
นี่บอกกบฮะโอ้มันสิซักลงดินหนึ่ง
เนี่ย ปล่อยน้ำนี่ปล่อยน้ำเต็มเฮาเอสเราอยู่นะฮะปล่อยน้ำเต็มปุ๊บ ทิ่มไว้จักสี่ห้ามื้อละบาดนี้ปล่อยอีกรอบนึงเอากระเบื้องมาว่างแล้วค้อนปอนตีลงเลยลงซ้ำพี่ เอา
ดินนี่เนี่ย
อืมอืม
อันนี้ดินนาได้นี่ บ่แม่นดินแห่ได
เอาไป
มีแค่ดินแห่พวกนี้เนี่ยที่เขาเขาไม่เททางเนี่ย
รู้ไปตะเข่งได้สะดอก
เฮ้ยมันยังบ่ถูกน้ำถ้าเบิ่งตอนบ่อกบแล้วถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง
อันนั้นอันนั้นก็ของอ้ายบ่
บ่ของอันนั้นอันดอกทานตะวันได้นี่จังหน่อยมาถ่ายรูป้เด้อ
ดอกโอ เวลาเวลาดอกออกเนาะ
ดอกทานตะวันนั้นดอกดาวกระจายพู
เห็นดอกดาวกระจายกับดอกทานตะวันงามขนาดช่วงมันออกดอกนะ
นี่แม่นเบิดดอกทานตะวันนี่จังหน่อยก็ผู้สาวเต็มหมดเลยเนี่ยมินเลย
อืม
<laughs> อันนี้อันนี้บ่อกบอันนี้สิเลี้ยงบ่อดินบ่
เลี้ยงบ่อดิน
เลี้ยงบ่อดิน
เพราะว่าบ่อดินนี่มันบ่เป็นโล
มันสิออกมีกบ
บ่ค่อยเป็นโรค
ขายอยู่บ่ยามนี่
บ่แล้วเฮาเฮาเดี๋ยวนี้เฮาปรับทัศนียภาพมันน่ะนะ
อ๋อ
เฮาเอ็ดแล้วแล้วเฮาปล่อยน้ำใส่แล้วเฮาเอาผักเอาหยังมาปลูกถ่า
ค่าเดือนมัน
อืม
เออฮอดยามมันแล้วเฮามาลงเลยมันมันงูมันสิบ่ตายเพราะว่าน้ำมันเซาเป็นกรดเป็นด่างนะ
นั่นบ่ อืมอืม
ทางเฮ็ดบ่อกบเนาะครับ แล้วก็มีแหล่งว่างถ่ายรูปดอกทานตะวอกทานตะวันดอกดาวกระจายเนาะครับ หลังบ้านเพื่อนนี่แหละ บ้านสวนแม่นบ่ครับนี่
บ้านสวนว่าสิ
บ้านสวน
ว่าสิ
โอเคนะครับ วันนี้ก็ ขอบคุณพี่โล้นหลาย ๆ ครับ
ครับขอบคุณครับ
ที่ ให้ข้อมูลและความรู้เรื่องการเลี้ยงงัวนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดยังบ่ถึงนะครับแต่พ่อแม่เพิ่นก็เฮ็ดมาก่อนหน้านั้นแล้ว
ยังบ่
ห้าปีเลย
เพิ่นมาต่อยอดธุรกิจของพ่อแม่เพิ่นนะครับเนาะ
คันคันอยากเอ็ดอะโดดใส่รถ
อืม
ขาเวลา
<laughs> ขอบคุณหลาย ๆ ครับพี่โล้นครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ